มีไม่ดีว่าหนึ่งเว้ย ไม่ใช่นกเร็ววันนี้ แต่นกดอกก็มีไม่ดีว่าผมเล่นในนกเลี้ยงนกลาผล ผมมาเล่นไม่มีความคิดเพราะมันไอ้นี่ผมกินนะ ให้ยืนที่อยู่หน้าหน้าอยู่แบบ คนเหนือเล่นนกเล่นเขาก็จอบตามมาได้ให้เหนือไปจอบกันคือมันไม่มีต้องมีจุดตรงนี้ต้องมา เล่นจุดกันมันต้องเที่ยงหัวเรา หนกเร็วอะไรเออเล่นหนังสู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 งอะไรมันต้องระวังนี่ต้องตามซื้อห้าจบ
เนี่ยเริ่มร้องแล้ว
ห้าดอกไปไม่ได้เลย
โทษ
เที่ยวแมวยังเก็บขึ้นรถมั้ง เดี๋ยวไม่มีข้างหลังนะ โอ้
นั่งดูอยู่
เออเก็บขึ้นรถจะมันกลัว
ปะดังผมร้องสำนวนนะ
โอ้ผมนี่จำนวนใหญ่เลย
โทษ เฮ้ย
ผม
อ่า
ผมเป็น นี่เลยติดพวกนกเสียงที่บ้านเต็มไปหมดอ่ะ <laughs> มันไม่มีร้องไอ้นั่นเลยอินโดเลยนะ
ของผมร้องเพลงสามเพลงสี่ เพลงเนี้ยมันเบิ้ลอ่ะมัน เบิ้ลบ่อยอยู่แต่บ้านเรา มีวันนั้นไปสัตหีบแบบเบิ้ลดี โทษ ต้องเรียก <laughs> ไปก่อนต้องเรียกนะ
เออไหนตัวที่เอามาจากโน่นเหรอเดี๋ยวดูมาไหน
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้คือ คือตัวแรกที่มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
ผมขายไปหกพัน แต่เพิ่งไปเอากลับมาวัน
เดี๋ยวเข้ามาอีกแล้วไปใครไป
ขายลุงดาไปเขาไม่ได้เอาออกเลยไง
อ๋อ เออมันอยู่ตรงไหนวะ แต่ผมมันคอยดู
โอ้ยมันได้ไอ้นี่ไปตัวแล้ว
ใครตลบอ่ะ
ไอ้เงื้อเหี่ยวอ่ะเมื่อกี้มันมา
เอาลูก
มันเอาลูกเอี้ยงไปตวง
เอาลูกเลี้ยงเหรอ
ไม่ลูกกับแม่เนี่ย
มันน่าตัวใหญ่เลยวะ
ฟ้าหน้าบ้านบางโซยไป มันโฉบมาเนี่ย
เออ จริงน้ำเยี่ยงนี่เอามันยากนะ
ว้า
แต่นกเขานี่
ถ้าเผลอเอา ตัวอย่างใหญ่ มันโฉบมามันนึกว่าพิราบ ต้น เสียง เด่นตัวเป็นชาลีนั่นเลย
อยู่บ้านจารีมน้องยิงที่เราเราเรา เรามันติดจารีทุกตัวเลย แหมมันก็แขวนจารีอยู่ตรงนั้น อยู่ในห้อง ก็ติดจารีหมด
เนี่ย
นี่แต่เริ่มเปิดยูทูบแต่วันขึ้น อ่ามันจารีจารีจารีอยู่ในห้องเดียวกันนี้มันเกินจารีอยู่แล้วมาในห้องมันตั้งเรียง จารีเพื่อนหมด ติดหมดมันนี่นกไอเดียดีดี เดี๋ยวลูกไอ้นั่นว่ามันเตี้ยงแกนเต้าเลยคน ผมมีเจ็ด ได้ตัวนึงก็บอกว่าโอ้ยอย่าผมเตี้ยงบนหลักว่า ยืดหกยืดหกก็จากบนหินว่าเจ้านี่ พอจากบนหินไม่มีฟังไหนเลยขอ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  โอ้ก้าวนกก้าวนกเพื่ออยู่